สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ
สวัสดีครับ RaiSaRaTH นะผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะผมก็จะมาตี League Legend นะวันนี้สำหรับเซตทหารที่ผมใช้ก็เป็นปู่เทวอลลูกไฟเตาไฟเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูไม้แรกของวิดีโอนี้กันนะ ผมก็ลองเอาน้ำยาใหม่มาใช้ก็ work ดีอยู่นะครับ เหมือนเอามาเป็นตัวแทงเพิ่มเนาะ บ้านหลังนี้ ผมเอาปู่ลงฝั่งนี้ก่อน จืบนางฟ้านะครับ เตาไฟ ตั้งใจอยากโยนไปตรงน้ำม่วงนู่นนะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โอเคต้องเคลียร์ป้อม4ป้อมตรงนี้ก่อนไหม คือ สวย อาจจะต้องลงเตาไฟตรงนี้เพิ่มอีกหรือเปล่าผมลงเพิ่มอีก1ตัวแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะลงล่องหนตรงนี้รอเลยดีกว่า1 2 3จืบดีคอ เขย่า1เขย่า2โอเค แล้วผมก็ปูลงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมก็เขย่าตรงนี้ เจ๊ปลา อ๋อนี่ไง รู้ละรู้เหตุผลละอันนี้ผมไม่ได้เอาโล่มานะครับ โอ้ยไม่ได้เอาโล่มา พอคราวนี้เราไม่ได้เอาโล่มาพอมันเดินไม่มากพอใช่ไหมมันก็จะไม่คุ้มนะ ถ้ามันตายไวครับมันจะไม่คุ้มครับสู้โล่ไม่ได้นะครับ นั่นไง ด้วยความที่ อันนี้ไปตรงนี้ก่อนจึ๊บ เตาไฟไป3นะครับ โอ้โหคิง ยิงดิ ตัว skill queen นะ โถมมะม่วงให้ปู่นะครับ กด skill king ยาพิษตรงนี้ ลองหนอะไรดีเนี่ย โอ้ยเหนื่อยเลยเหนื่อย ลองหนตัวนี้กัน โอ้โหลองหน โอเค พอได้โถมน้ำม่วง นักล่าข้างหัวไป ผมเอาวิสาดลงตรงนี้นะครับ เขาจะเดินอ้อมๆโอเคไปทางนู้นได้อยู่ เหลือเวลานะคราวนี้1 2ขโมย30วิน่าจะได้อยู่มั้งครับ คิดว่าน่าจะไหวนะ20วิ โอ้ยถ้าไม่ทันนี่หน่อยเลยนะ อ๋อโอเคเรารู้แล้วตอนนี้เราพลาดตรงที่เราไม่ได้เอาโล่มานะ มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพื่อเอาโล่มาจะคุ้มนะ ไปเอารองเท้ามาเฉยเลยนะครับ โอเคครับบ้านหลังนี้ก็ได้3ดาวเนาะเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม บ้านหลังนี้ ว้าวอยากโยนเข้าไปด้านในนะ อ่ะลองดูนะ ผมเอาปูลงฝั่งนี้ นางฟ้า เตาไฟ2เดี๋ยวค่อยลงเสริมอีกครับ ผมคิดว่าผมจะวอล์กไปตรงนี้สักพักหนึ่งเลยล่ะเพื่อจะโยนเข้าไปตรงข้างในนะ เดี๋ยวรอสักหน่อยดีกว่า เราจะลงเตาไฟไปตรงนี้เพิ่ม อีก2 1 2เลยแล้วกันโอเคเพื่อไปตัด ตรงนู้นนะครับป้อมวิสาดนะ กันมันโยนออกไปทางป้อมวิสาดนะครับ ได้ไหมเนี่ย หวังว่าจะทันนะ โอเค เอาผมลงยาพิษตรงนี้กัน ถ้างั้นปู่เราจะมัวติดอยู่กับไอ้นี่นะ ไม่ยอมไปไหนสักทีนะครับ โอเค ทีสักทีเถอะนะ1 2 3โยน รีคอโอ้ย โยนอย่างสวยอะ ปู่ตาย Golem King โอ้ ตายหมี ระเบิด ตรงนี้เขย่า เจ๊ปลา นางฟ้าออกมา โอเคก็ต้อง ด้นไปประมาณนี้นะครับ สุดจริง อ่ะวิไป support support เจไม่ได้ด้วย โอเคผมโถมน้ำม่วงนี้ก่อนนะ จึ๊บ อันนี้ไว้ตรงนี้ โอเค ผมยังไม่อยากเสีย skill King แถวนี้อะสิ โอเคสวยครับ สวยเลยกด skill Queen ตรงนี้ ผมโถมน้ำม่วงกันนะปึ๊บ ตรงนี้ ธนู ขโมย สวยสวยสวย ยังยักษ์เรายังอยู่นะ ก็มีตัวเปิดกำแพงแน่ๆนะครับ โอเค เปิดกำแพงไป ยักษ์ เรียบร้อยครับ บ้านหลังนี้ผม3ดาวแล้วนะ คิดว่านะ ถ้าไม่ติดกำแพงนะ อึ๊บ อึ๊บ ลองหนตรงนี้ เรียบร้อยครับ บ้านหลังนี้ผมก็3ดาวเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะ ว้าว ว้าวเลยละ บ้านหลังเนี้ย โอเค ปู่ลงฝั่งนี้ ตามด้วยนางฟ้า เตาไฟนะครับ อยากจะโยนไปตรงเต่านะ ถึงจะสวยนะครับ ต้องโยนไปตรงเต่าเท่านั้นถึงจะสวย อ่ะ โอเค พอโยนได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม โยน เขย่า ไปให้หมดเลยเกาะนี้ นั่นละ โอเค แต่เขาโดนบีบไปด้านบนเหรอ ก็ได้อยู่นะจริงๆแล้วอะ ปึ๊บ ไป แต่ต้องคอยดูปูหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับ นักล่าค่าหัวไป คิงควีน ปึ๊บ ปึ๊บ หนี ระเบิดตัวที่หนึ่ง ระเบิดตัวที่หนึ่ง ระเบิดตัวที่สอง โอเค เอาปู่ออกมาทางนี้ ฝั่งนี้ ลงเตา สาม แล้วผมจะเขย่าตรงนี้ ปึ๊บ เจ๊ปลา ส่วนนี้ผมไว้ตรงนี้ ปึ๊บ สวย ยาพิษตรงนี้ ลองหนตรงนี้นะครับ ผมน้ำม่วง ลงเตาอีกหนึ่ง กด skill King กด skill Queen นะครับ เรียบร้อย บ้านหลังนี้ผมก็น่าจะ3แล้วเนาะ ไป ไป โอเค King ผมยังไม่ตายนะ ผมถมม่วงครับ เรียบร้อยนะครับ บ้านหลังนี้ผมก็3ดาวเนาะ โอเค อัปเดตมาใหม่ป้อมที่ชาร์กมันหายไปเนาะ มันทำให้ปู่เราเดินง่ายขึ้นนะครับ แล้วนางฟ้าเพิ่มเลเวลอีกนะ <laughs> สบายเลย โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังสุดท้ายของวิดีโอนี้กันนะครับผม บ้านหลังนี้ อ่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเลย โยนเสามรณะเลยนะครับ ปู่ผมต้องลงนี้ก่อน นางฟ้า เตาไฟ1 2 ตรงนี้1 ตรงนี้2 ไป โอเค ดูก่อนว่าเขาจะไปไหนต่อนะ ได้มอนต้าแล้ว สวย 1 2 โยนเขย่า โอเค ได้ทั้งเกาะนะครับ แล้วก็ดูว่าปู่จะไหลไปทางไหนต่อนะ โอเค ปู่ไหลทางนี้นะครับ เตาไฟ2 Golem King Queen จึ๊บ ระเบิด ไป หนีนะครับ นักล่าค่าหัว ระเบิดอีกหนึ่ง โอเค กด skill King อย่างนี้ลงตรงนี้ ผงน้ำม่วง ปึ๊บ บุกมาฝั่งนี้เลยดีกว่า 2เขย่า เจ๊ปลา กด skill Queen ล่องหน ล่องหนอีกหนึ่ง โอเค สวย วิสาด ยาพิษนะครับ นักล่าค่าหัว ธนู ขโมย เรียบร้อยบ้านหลังนี้ผมก็3นะ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับใครอยากดูไลฟ์สดก็ตามลิงก์ด้านล่างเนาะ วิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ พบกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ